ครับตอนนี้นะครับแมงกาบี้ก็กำลังนึ่งหนูนะครับ มาดูเจ้ามอมกัน มามตอนนี้นึ่งหนูอยู่ โอ้ เขาอุตส่าห์หามาก็ต้องทำให้มันสุกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหนูกัน ตอนนี้ผมก็นึ่งพอประมาณ เปิดผ้าอบ ก็มาเจอหนู นี่ทุกคน โอ้ ผมก็ใส่ตะไคร้นะครับ เพื่อดับกลิ่นคาวหนูนะทุกคนนะ นี่นะครับทุกท่าน นะครับ หนูนึ่งนะครับของเจ้ามอมนะครับ ก็ทำให้มันสุกครับ มันก็จะได้กินสุกๆนะครับ โอเคโปะไว้เหมือนเดิม เพื่อให้กลิ่นมันได้เขาเรียกไงหอม ปิด อะไรมอม หิวแล้วใช่ไหม ไว้เชียว